รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณไม่ลบรูปแฟนเก่า
โห ถ้ามีแคปชั่นอะ
อะไรครับชั่นอะไร
มะเขือยาวแล้วก็มีน้ำปิด
แตงม่วงหรือหยดน้ำ
โอ้โห
ลูบปาก
มันเหมือนเป็นการยั่วผู้ชายคนอื่นอะดูรูปฉันจักสิ
ๆโอ้โห
อะไรกูรู้สึกประมาณนั้นถ้าเป็นแฟนกูก็อย่าทำแค่นั้นแหละ
รับได้ไหมถ้าแฟนคุณลงรูปใส่ชุดชั้นในในโซเชียลมีเดีย
ชุดชั้นในเลยเหรอ
ว้าว
รับได้
เสื้อในเลย
อ้าวกูรับได้
รับไม่ได้อะไอ้เหี้ยแบบมันเหมือนเป็นของสงวนนะเว้ย
กูรับได้แต่กูไม่โอเค อ่า
เพราะว่ากูชอบดูกูชอบส่วนตัวกูว่ารับได้
ถ้าแบบชุดว่ายน้ำอ่ะบริบทเขาที่มันว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ย
จะต้องลงไปเล่นน้ำ
เอออะไรเงี้ยกูโอเคแต่ถ้าเป็นแบบชุดชั้นในมันกูว่ามันเป็นของส่วนตัวว่ะ
ก็ลงไปดิ
หวง
หวงแต่ว่าไม่บอกกล่าวเพราะว่าการบอกห้ามอีกฝ่ายแหละมันก็ไม่ถูกต้อง
ใช่เพราะว่าถ้ากูคุยกับเขาแล้วเขาโป๊ตั้งแต่แรกแล้วดีไปคบกับเขาแล้วจะให้เขาหยุดโป๊อย่างเงี้ยกูว่า
ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เออมันก็ไม่ได้ละอึดอัดทั้งคู่
ซึ่งกูมีสิทธิ์เห็นได้คนเดียว
ไหนบอกจะเก็บไว้ให้ดูคนเดียวไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ดูหนังเรื่องอะไรอะ
ตอนตอนจีบเขาก็รู้แล้วนี่ว่าเขาแบบสไตล์เซ็กซี่
บอกกูเข้าไปว่าตอนนั้นแหละ
ก็ กูเข้าไปเพราะตอนนั้น
ไม่ได้อะ
ถ้ามีแคปชั่นอะ
อะไรครับชั่นอะไร
มะเขือยาวแล้วก็มีน้ำปิด
แตงม่วงหรือหยดน้ำ
โอ้โห
ลูบปาก
มะมะเขือม่วงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแค่แค่ชุดชั้นในธรรมดากูก็รับไม่ได้แล้วอะ
มะเขือยาวที่หมายถึงไอ้จ้อนอะนะอันนั้นเป็นแคปชั่นเชิงยั่วเพศยั่วเยละอย่างนั้นรับไม่ได้ละ
ลงลูกพีช
เออ
อ่า
ลูกพีชคือก้นบอกเป็นในๆว่าดูก้นฉันสิอะไรเงี้ย
เอ้าแต่ก้นเขาสวยก็อาจจะรักในร่างกายตัวเองอะ
เขาชอบเอามาสิทธิ์ของเขาเปล่า
ที่ของเขาอ่ะ
ร่างกายเขาสิทธิ์เขา
แต่กูไม่ชอบอ่ะเออ
อ๋อโอเค
กูไม่ชอบอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเป็นแฟนกูก็อย่าทำแค่นั้นแหละ
เออ
สมมุติถ้าเขามาขอก่อนมันโอเคกูรับได้ไงขอลงรูปนี้ได้ไหมมันเซ็กซี่ดีถ้าเขายอมรับว่าเขาเซ็กซี่แล้วเขาอยากลงอ่ะกูโอเคเพราะมันเป็นเจตนาของเขาแต่อยู่ดีเขาลงไปเลยแล้วเขาแบบมะเขือม่วงลูกพีชอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย แม่งก็มาชักว่าวกันเต็มเลยพวกผู้ชาย
ทำมึงคิดว่ามีจริงเหรอ
มีจริง
มึงเคยทำไหม
ผู้ชายทั่วไปเหรอ
มึง
เหี้ยเอ
ไม่ได้ไม่ได้
้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เหี้ย
มันเหมือนเป็นการยั่วผู้ชายคนอื่นอะดูรูปฉันจักสิ
โอ้โห
อะไรกูรู้สึกประมาณนั้น
ไม่ได้
แต่กูรู้ว่าผู้ชายรู้คำตอบทุกคน
อ่า
เพราะว่า
อะไร อ้าวแล้วถ้าสมมุติเขาเข้าฟิตเนสแล้วเขาโพสต์รูปแบบชุดออกกำลังกายของเขากับรูปน้ำเออโอเคไหม
ไม่โอเค
ทั้งที่เขาเสียเหงื่ออย่างนี้ก็
กูเชื่อว่าไออีโมจิน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เหงื่อจริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวกูบอกเลยว่ากูกูคิดว่าแม่งสื่อถึงด้านเย่เย่อยู่แล้วอ่ะ
จำมาส่วนตัว ยั่ว
ถ้าน้ำหยดเดียวโอเคกว่าน้ำสามหยดมันเป็นบางทีมันเป็นน้ำหยดเดียวไง
มันจะมีพุ่งสามอันอะ
ส่วนใหญ่อะ
อ่ะ ต่อให้อันเดียวหรือจะสิบอันหรือจะสามอันต่อให้แค่อันเดียวนะกูว่ามีปัญหา
ไม่ได้แบบสควอตแบบ
มึงอีโมจิมันมีความหมายแสดงว่าแม่งเล่นกูแล้ว อืมเลาะเล่นกูแล้ว อืม รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณคุยกับผู้ชายที่เราไม่รู้จักในแชท
เชี่ยพูดไปแม่งเหมือนแบบคนโลกแคบอะไม่ได้ว่ะ
รับไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันชัดเจนแล้วมาเป็นสิบแชทอ่ะมึงเคยเห็นโปรไฟล์ผู้ชายป่ะที่มันจะเป็นแบบ
มินิมอลอะ
รูปโปรไฟล์
อะ
โห minimal minimal นี่ก็ตัวดีเลย
ไอ้แบงค์เดี๋ยวก่อน
มินิมอลนี่ก็ตัวดีเลยแบบเดี๋ยวไปจัดมากไม่ได้ไปเท่ๆหน่อยโป๊หล่ออ่ะแม่งไม่ได้ยิ้มแบบไม่ได้ยิ้มหล่อยิ้มแบบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งนักล่าข้ามคืนล่าล่าสวะชัวร์มีปัญหาชัวร์
เออพูดไม่ได้
ถ้าคนปัจจุบันกูก็กูใช้คำว่ารับได้นะแต่กูจะถามแหละถ้ากูเจอคนนี้เป็นใคร
เป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ทำงาน
อ่า อะไรอย่างนั้นก็ตอบมากูโอเคก็เข้าใจในฐานะงั้นเพราะว่าเชื่อใจกันเชื่อใจกันสูงมาก
ถึงกูไม่รู้จักอะแต่ถ้าเขาบอกมาว่าเป็นแบบพี่ที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยกูกูได้นะ
พี่ที่ทำงานร่วมมะเขือม่วงเหมือนกันส่งอีโมจิให้กัน
มึงก็ไม่รู้พ้นมะเขือม่วงไงเหี้ย
อยู่ในทะเลอย่างเงี้ยถ่ายทะเลซิกแพคเบลเลอร์อย่างเงี้ย อ่ะมึงรับได้ปะล่ะแม่งชันแล้วแฟนเราแม่งนู่นละ
อ
เตรียม
ชอบแบบนั้นแล้ว
ืม
เตรียมตัวละ
เตรียมตัวโอ้โหแบงค์
ไม่กูคิดว่ามันไม่รู้จักอ่ะเราจะสงสัยอะไรไปได้ลองอยู่ดีกูมีแชทผู้หญิงสักสิบคนดิ
เขาบอกว่าพี่เราเองพี่ทำงาน
อืม
โอ้มึงพี่ก็ตัวดีเลยเรียกพี่พี่กับหนูถ้ามันเป็นชายแปลกหน้าอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้
ระวังไว้ก่อน
มี กูให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยต่อให้เขาบอกว่าทำงานร่วมกันแต่ว่าทำงานร่วมกันแต่มันก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแบบไปเย่ๆกัน
รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณไม่ลบรูปแฟนเก่า
โอ้
กูอาจจะรับได้นะเพราะว่าเรื่องนี้แม่งขึ้นอยู่กับคนจริง
ไม่เคยเจอประสบการณ์ส่วนตัวแต่คิดว่าถ้าเจอก็จะรับได้ในเชิงเหตุผลว่าแบบอาจจะมีมิตรภาพเพราะว่าบางคนอาจจะแบบเลิกกันไปแล้วแต่ยังอยากอยู่ในวงโคจรชีวิตเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมกันหรือว่าเขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแต่เขาสามารถดีต่อกันได้เราก็จะไม่มีปัญหา
ไม่ได้ว่ะ เพราะว่ากูรู้สึกว่าเขาเริ่มต้นกับเราแล้วอะกูว่ามันเป็นการให้เกียรติกันมากกว่าว่ะเราก็ลบของเราเขาก็ต้องลบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ๆมึงลบเหรอ
กูลบกูลบหมดเลย
กูไม่ลบรูปแฟนเก่าเหตุผลกูพูดแล้วคนอื่นเชื่อยากมากกูแม่งขี้เกียจลบแฟนกูคงขี้เกียจลบเหมือนกันถ้าเขาใช้ชีวิตกันมาเกินกว่าหนึ่งปีอะรูปแม่งเยอะมาก
อ่า
กินข้าวมื้อหนึ่งก็กดไปสามสี่รูปแล้วคิดดูดิยุคโซเชียลอะ
กูคิดว่าทุกคนจะรู้ได้ว่าถ้าเขาแบบเป็นเพื่อนจริงๆเราจะรับรู้ได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นแบบกันจริงๆยังมีความรักเก่าหลงเหลือในเชิงชู้สาวอ่ะเออเราก็จะรู้ได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะต้องเคลียร์
น้องเขี่ยให้จบ
เออเลิกเลย
เลิกเลยเหรอ
เลิกเลย
จริงเหรอรักมากก็ไม่ก็เลิกเหรอ
ไม่ไหววะ
อ๋อ
มึงแบ่งความรักใครได้วะ
โอเค
ไอ้เหี้ย้
เย
ก็ต้องลบแล้วก็เก็บมาทำไมอะ
เอ้าก็เป็นความทรงจำของเรามันมีค่าของเราแต่เรารักเธอนะ
มีค่าครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้
อ่ะงั้นถ้าเขาบอกว่าขี้เกียจลบเพราะมันเยอะ
เดี๋ยวกูลบให้
รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า บนโลกโซเชียลอะไรเงี้ย
อ๋อในเฟซไอจีฟอลอยู่
อืม อ่ะมาเม้นบ้างมาไลค์บ้าง
อันนี้ได้ไม่เป็นไร
อืมเขาไลค์เขาเม้นได้ไหม
ก็ถ้าแบบบริสุทธิ์ใจอ่ะกูก็ไม่ไม่ไม่อะไรเพราะกูรู้สึกว่าแฟนเก่าก็สามารถเป็นเพื่อนได้
พูดได้ว่าเข้าตัวเอง กูยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าอยู่บางคนเนี่ยเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราอยู่เราก็ไม่ได้อยากเห็นเขาหรอกแต่ว่าแบบ
อ๋อ
การลบอ่ะกูเคยลบแฟนเก่าบางคนแล้วเขาทักมาจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะไม่เป็นเพื่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยมันมีปัญหาซึ่งเราจบดีกันแล้วไงก็เลยรู้สึกว่าบางคนอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกับเราได้ไง
รับได้เดี๋ยวข้างในรู้สึกแน่ๆแม่งมาอีกแล้ว
อ่า
แม่งมาครับ
get get ไอคนนี้อีกแล้ว
เฮ้ย อ่ะ กูเชื่อนะกูเชื่อแต่พอทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวมีคอมเมนต์เกิดขึ้นกูจะมาอีกแล้ว
ในใจใช่ไหม
อ่าแม่งสะกิดบ่อยยังวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ใจคนหรอกใช่ไหมบางทียังไม่รู้ใจตัวเองเลย
สมมุติแฟนมึงโพสต์ท้อใจแล้วแฟนเก่าเขามากดหัวใจมึงโอเคไหมเหนื่อยชีวิตจังเลย
ก็ไม่ไม่กูไม่ค่อยเช็คอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็แล้วแต่ใครอยากกดก็กดไป
อ่า
เม้นบ่อยๆโอ้ยไปที่นี่อีกแล้วเหรอเฮ้ยร้านนี้อร่อยหมูกระทะร้านนี้ก็ดีนะเม้นอืม
ตรงๆอะ ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้คุณไม่ชอบไม่ไม่มีทาง
อ่าอ่า
แต่ฉันทำได้อะ
ทำได้
อันนี้ไม่ได้ดูแฟนเก่าเม้นบะหมี่ร้านนี้อร่อยเหมือนเดิมไหมนั่นแน่
จำได้ทุกครั้งที่ไปกิน
โอ้
อืม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสตาร์ทรถกูพาไปส่งเลย
ไม่แต่ถ้าสมมติเขาเม้นต์อ่ะกูรู้ยังรู้สึกว่าเขายังให้เกียรติกูนะถือว่าเขาคุยในที่สาธารณะที่กูมองเห็นได้
ไม่ได้ไปแชท
เย็ดเค
ไม่ได้แอบคุยอ่ะถ้าแอบคุยกูรับไม่ได้
มันเป็นอะไรที่เหมือนว่าเราสู้แฟนเก่ารักเก่าไม่ได้มันจะเป็นการมโนเองเอามึงรู้ป่าวว่าแฟนเก่าของแต่ละคนแม่งแบบรักกันแค่ไหนอืมแม่งรักกันอยู่แล้ว
อืม
ทำอะไรได้อะ
รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณ ชอบไปเที่ยวกลางคืนกับแก๊งผู้ชายอะไรเงี้ย
กินเหล้า
ร้านเหล้า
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 ไปปาร์ตี้ไปผับ
รับได้ถ้าเป็นเพื่อนที่เราเคยเห็นค่าหน้าค่าตากันสักนิดนึงนะ
ตอนแรกเหมือนจะรับไม่ได้แต่ว่าตอนเนี้ย ล่าสุดเนี่ยรับได้
เพราะว่ารักมาก
เพราะรักมากแล้วก็
อ่ามีนะ อย่าพูดอยู่นะ
เขาดูเฉยๆกับการขึ้นรถกับผู้ชายอ่ะ
ได้สบายเลย
เพราะว่าผู้หญิงบางคนอาจจะมีเพื่อนผู้ชายเยอะ
อืม
อะไรอย่างงี้ซึ่งมึงโอเค
โอเคเพราะว่าถ้าสมมติกูเคยเคยเคยบอกแล้วว่าสำหรับกูอ่ะเพื่อนคือแบบแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์กูเลยไม่ห้ามว่าเขาจะไปเจอเพื่อนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นจะเป็นผู้ชายเป็นกระเทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยกูได้หมดเลยแต่กูแค่ไปรับกูเป็นห่วง แค่นั้น
เฮ้ยวันนี้เพื่อนมาส่งถ่ายรูปมาเป็นผู้ชายเขาทำโดยแบบเฉยมากกูเลยรู้สึกว่านั่นคือ
เรื่องปกติของเขา
เรื่องปกติของเขาอ่ะกูเลยเคารพเคารพเขามาก
แต่สุดท้ายแล้วถ้ากูลองมองหน้าแล้วห้าวคนนี้มันจะมีทรงแบบตัวลายๆอยู่อะถ้าเป็นทรงแบบผู้ชายลายๆแบดๆกูก็เชื่อว่า
แบบทรงอย่างแบดนะ
เอออย่างนั้นน่ะรับไม่ได้รู้สึกว่าเขาอาจจะจ้องที่จะกินแฟนคุณอยู่ รับได้ไหมถ้าแฟนของคุณค้างกับเพื่อนผู้ชาย
ค้างคืน
ค้างคืน
ต่างจังหวัด
รับไม่ได้
ทำไมอะเพื่อน
ต่อให้เขาบอกว่าเพื่อนนั้นจะซีแค่ไหน
อ่ะเพื่อนอนุบาลเลย
โอ้โหตอนโตมันก็เปลี่ยนแล้ววะ
ถามว่ากูรับได้ไหมถ้านอนสองต่อสองถ้ามันเป็นเหตุจำเป็นอ่ะกูก็คงทำอะไรไม่ได้แต่กูคงไม่ชอบอ่ะ
เช่าห้องนอน
อ่ะใช่
ใช่
ไม่ไปเช่าแยก
เต็ม
นอนในปั๊ม
แสดงว่าไม่ได้แล้วคำตอบคือไม่ได้
อ่าไม่ได้
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะกูไม่เชื่อใจผู้ชาย
อ้าวแล้วแล้วถ้าอยู่ดีไปนอนสองคนเมาทั้งคู่ทำไงอ่ะสมมติคนหนึงเล่นคนหนึงไม่เล่นไอคนที่เล่นก็กอดปรากฏแม่งติดแฟนเราก็ติดอารมณ์มาเมาด้วยเหลืออะไรอะครับเหลืออะไรเหลือแต่ซาก ไปเก็บเลย
ไอ้นี่ชอบยกตัวอย่างแล้วเจ็บนะ แย่แย่มาก
อ่ะเพื่อนแฟนกูบางคนที่กูแบบกูใช้ว่าคำว่าบางคนนะมันก็กูรู้สึกว่ากูไว้ใจได้อะกูก็ไม่คิดอะไรถ้าแฟนกูนอนด้วยแต่ถ้าสำหรับถ้ามีเพื่อนบางคนที่กูรู้สึกว่าอันนี้มันแปลกๆเนี่ยกูจะไม่สบายใจมันอยู่ที่ประเภทเพื่อนที่เขานอนอ่ะ
อ่าสมมุติไอ้แบงค์
อืม
ไอ้เฮียแบงค์ไม่ไว้ใจแล้วไอ้เฮีย
ทำไมอะทำไมอะ
ไอ้สัสไอ้เฮียคำไม่เจอหางไม่เงาหมดอะไรแบงค์อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วถ้าแฟนเราบอกว่าเฮ้ยแต่เพื่อนเนี้ยคบมาตั้งแต่อนุบาลแม่งโคตรจะเพื่อนเลย
คบแต่ว่าแล้วมันเอาไม่ได้ไงอ่ะกูเชื่อ
ก็จริงก็จริงก็จริง
ก็จริง
เออกูเชื่อว่าวันหนึ่งมันกูอาจจะคิดแย่คิดลบไปหน่อยแต่คนจะเอามันก็เอากันได้อะ
ถ้าเมียมึงคนเดียว
ผู้ชายเจ็ดคน
หมดเลย มึงก็ดูหนังมาเยอะไอ้มาร์คน่าจะรู้อยู่
เฉีย กูว่ากูก็เสพอะไรพวกนี้มาเหมือนกันน่ะไอ้พอพอพูดอย่างนี้กูรู้สึกแย่มึงไม่ได้พอพูดมารู้สึกรับไม่ได้แล้วอ่ะ
คำตอบของโดส่วนมากอยู่ที่ความรู้สึกคนนี้รักมากอยากมีอยู่ในชีวิตก็พยายามจะ
รักษา
เออรักษาและผ่อนปลนกันคุยกัน
อืม
เฮ้ยกะมาเดือดแล้วหน่อย
เพราะความรักนั้น
รักแฟนเฉย
ติ๋มเลย
โอ้ยเยอะ
ทำได้เยอะเฉยเลย
จะ